ไปดูข่าวในพื้นที่จังหวัดน่านนะคะ สนธิกำลังจับสองพี่น้องค้ายาบ้า ยึดของกลางกว่า ห้าพัน เม็ด เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองร่วมกับตำรวจตระเวนชายแดน สนธิกำลังเข้าจับกลุ่มสองพี่น้องลักลอบค้ายาเสพติด ในพื้นที่บ้านใหม่จำไฮ ตำบลผาสิงห์ อำเภอเมืองน่าน ยึดยาบ้ารวม สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบ เม็ด พร้อมตรวจพบปัสสาวะมีสารเสพติดในร่างกายด้วยเย็นวันนี้นะคะ ภายใต้การอำนวยการของนายชัยนรงค์วงศ์ใหญ่ ผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน ผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันปราบปรามยาเสพติดจังหวัดน่าน พร้อมด้วย นายนพพรเรืองสว่าง นายอำเภอเมืองน่าน พันตำรวจเอกภูมิชายพันกล้า ผู้กำกับการตชดสามสิบสอง พันตำรวจโทปรเมศเวียงเก่า ผู้บังคับร้อยตชดสามร้อยยี่สิบสี่ ร้อยตำรวจเอกอดุลไขยารองผู้บังคับร้อยตชดสามร้อยยี่สิบสี่ และเจ้าหน้าที่ชุดชปสร้อยตชดสามร้อยยี่สิบสี่ ได้บูรณาการร่วมกับฝ่ายปกครองอำเภอเมืองน่าน นำโดยนายธีราพรหมั่นแก้ว ปลัดอำเภอหัวหน้าฝ่ายความมั่นคง พร้อมกำลังอาสาสมัครเมืองน่านที่สาม เข้าดำเนินการตรวจค้นและจับกุมผู้ต้องหาสองรายผู้ต้องหารายแรกคือนายจำเนียนหรือเนียนใหม่จำไฮอายุ ห้าสิบ ปี พร้อมของกลางยาบ้าจำนวน สามพันเจ็ดร้อยสามสิบ เม็ด และผู้ต้องหาอีกรายคือนายทวัฒน์หรือวัชระใหม่จำไฮอายุ สี่สิบสอง ปีอยู่บ้านเดียวกัน ยึดยาบ้าได้จำนวน สี่ร้อย เม็ด รวมของกลางทั้งหมด สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบ เม็ดการจับกุมครั้งนี้สืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเบาะแสว่ามีการลักลอบค้ายาเสพติดในพื้นที่บ้านใหม่จำไฮ ตำบลผาสิงห์ โดยมีผู้เกี่ยวข้องเป็นชายสองราย จึงวางแผนปิดล้อมตรวจค้น และสามารถควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งสองได้ พร้อมตรวจค้นพบของกลางในกระเป๋า จากนั้นได้ตรวจปัสสาวะพบสารเมทแอมเฟตามีนในร่างกายของคนทั้งสอง เจ้าหน้าที่จึงคุมตัวนายจำเนียนและนายทวัฒน์พร้อมของกลางส่งพันตำรวจตรีจิรายุทธพานุพร พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองน่าน ดำเนินคดีในข้อหาครอบครองยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งหรือยาบ้า เพื่อจำหน่ายโดยไม่ได้รับอนุญาต และเสพยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งโดยผิดกฎหมาย ซึ่งผู้ต้องหาทั้งสองรายให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหานะคะ การจับกุมครั้งนี้ถือเป็นส่วนหนึ่งของนโยบายเร่งรัดปราบปรามยาเสพติดของจังหวัดน่านภายใต้การนำของนายชัยนรงค์วงศ์ใหญ่ ผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน และผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการปราบปรามยาเสพติดจังหวัดน่าน เพื่อสร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ประสิทธิ์สองเมืองแก่น ผู้สื่อข่าว News24 สถานีประชาชนประจำจังหวัดน่าน ภาพข่าว สันหวันโกกะอิน รายงาน